ยังมีกลุ่มคนที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติ แต่ยังไม่สูงพอที่จะเป็นเบาหวานประเภทที่2 เราเรียกว่าภาวะก่อนเป็นเบาหวานหรือ Pre-diabetes ก็จะไม่แสดงอาการใดๆที่บ่งบอกว่าเป็นเบาหวานเลย แต่ว่าหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการดำเนินชีวิต ก็มักจะพัฒนากลายเป็นโรคเบาหวานประเภท 2 ในที่สุด และค่อยๆแสดงอาการออกมาภายหลังได้ สาเหตุของคนเป็นโรคเบาหวาน เราจะมาเริ่มต้นนะคะ อาการเริ่มต้นของผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 2 ในโรคเบาหวานนะคะ ประเภท 2 จะมีการดำเนินของโรคจะอย่างค่อยๆเป็นค่อยไป ดังนั้นอาจจะใช้ระยะเวลาหลายเดือนหรือหลายปีกว่าจะสังเกตเห็น อาการที่เกิดขึ้นได้แก่ รู้สึกกระหายน้ำมาก ปากแห้ง ปัสสาวะบ่อย อ่อนเพลีย เมื่อยล้ามาก รู้สึกเจ็บ หรือมีอาการชาตามปลายมือปลายเท้า มีการติดเชื้อบริเวณผิว และเป็นซ้ำๆ แผลหายช้า มองเห็นไม่ชัด เมื่อเป็นเบาหวานชนิดที่ 2 ไปนานๆ อาจเกิดการติดเชื้อรา เพราะเชื้อราหรือยีสต์ใช้น้ำตาลกลูโคสเป็นอาหาร ดังนั้นเมื่อมีปริมาณน้ำตาลในเลือดสูงมาก จึงทำให้เชื้อราเจริญเติบโตได้ โดยการติดเชื้อนี้สามารถเกิดได้ในผิวหนังที่มักจะอับชื้น เช่น ร่องนิ้ว ใต้หน้าอก และบริเวณอวัยวะเพศ นอกจากนี้ เมื่อเป็นแผลจะทำให้แผลหายช้า เพราะการที่น้ำตาลในเลือดสูงจะส่งผลต่อการไหลเวียนของเลือด และทำให้เกิดความเสียหายต่อเส้นประสาท ซึ่งทำให้ร่างกายรักษาบาดแผลได้ยาก และเกิดอาการปวด เจ็บ หรือชาที่ขาหรือปลายเท้า สาเหตุของโรคเบาหวานชนิดที่ 2 และภาวะก่อนเป็นเบาหวาน ในผู้ที่มีภาวะก่อนเป็นเบาหวานหรือ Pre-diabetes ซึ่งหากปล่อยไว้ก็จะพัฒนากลายเป็นโรคเบาหวานประเภทที่ 2 และผู้ที่เป็นโรคเบาหวานพบว่าสาเหตุที่เกิดเหตุการณ์นี้ไม่แน่นอน แต่เชื่อกันว่าเกิดจากปัจจัยทางพันธุกรรมและสิ่งแวดล้อมได้แก่ โรคอ้วน และการมีน้ำหนักเกิน ซึ่งมีความเชื่อมโยงอย่างมากกับการพัฒนาของโรคเบาหวานประเภท 2 แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นโรคเบาหวานชนิดที่ 2 นี้จำเป็นจะต้องอ้วนหรือมีน้ำหนักเกิน ปัจจัยเสี่ยงของโรคเบาหวานชนิดที่ 2 และภาวะก่อนเป็นเบาหวาน น้ำหนัก ยิ่งคุณมีเนื้อเยื่อไขมันมากเท่าไหร่ เซลล์ของคุณก็จะยิ่งดื้อต่ออินซูลินมากขึ้นเท่านั้น ขาดกิจกรรมการใช้พลังงาน ยิ่งคุณเคลื่อนไหวน้อยเท่าไหร่ ความเสี่ยงของคุณก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น การออกกำลังกายช่วยให้คุณควบคุมน้ำหนัก ใช้กลูโคสเป็นพลังงาน และทำให้เซลล์ของคุณไวต่ออินซูลินมากขึ้น ประวัติครอบครัว ความเสี่ยงของคุณเพิ่มขึ้นหากพ่อแม่หรือพี่น้องเป็นเบาหวานชนิดที่ 2 เชื้อชาติหรือชาติพันธุ์ แม้ว่าจะไม่ชัดเจนว่าทำไม แต่คนบางคนรวมทั้งคนผิวดำ ฮิสแปนิก อเมริกันอินเดียน และอเมริกันเชื้อสายเอเชียมีความเสี่ยงสูง อายุ ความเสี่ยงของคุณเพิ่มขึ้นเมื่อคุณอายุมากขึ้น อาจเป็นเพราะคุณมักจะออกกำลังกายน้อยลง ลดมวลกล้ามเนื้อและเพิ่มน้ำหนักเมื่ออายุมากขึ้น เมื่อโรคเบาหวานประเภท 2 ก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน ในเด็กวัยรุ่นและผู้ใหญ่ที่อายุน้อย โรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์ หากคุณเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ ความเสี่ยงในการเกิด Pre-diabetes และโรคเบาหวานประเภท 2 จะเพิ่มขึ้น หากคุณให้กำเนิดทารกที่มีน้ำหนักมากกว่า 9 ปอนด์หรือ 4 กิโลกรัม คุณก็มีความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานประเภท 2 ด้วย กลุ่มอาการรังไข่มีถุงน้ำหลายใบ สำหรับผู้หญิงที่เป็นโรคถุงน้ำหลายใบ ซึ่งเป็นภาวะปกติที่มีประจำเดือนมาไม่ปกติ ขนขึ้นมากเกินไปและอ้วน จะเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง การมีความดันโลหิตมากกว่า 140 90 มิลลิเมตรปรอท มิลลิเมตร ต่อปรอท เชื่อมโยงกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของโรคเบาหวานประเภท 2 ระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ผิดปกติ หากมีระดับไลโปโปรตีนความหนาแน่นสูง HDL หรือคอเลสเตอรอลดีในระดับต่ำ ความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานประเภท 2 นะคะ จะสูงขึ้น ไตรกลีเซอไรด์เป็นไขมันอีกประเภทหนึ่งที่ไหลเวียนอยู่ในเลือด ผู้ที่มีระดับไตรกลีเซอไรด์สูง มีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานชนิดที่ 2 มากขึ้น ทุกวันนี้พี่เล็กจะทำคลิปนะคะ ลง YouTube ทุกวันค่ะ ไม่เว้นวันนะคะ วันละ 3 คลิปค่ะ คลิปแรกจะลงตอนช่วงเช้านะคะ 9:30 น.ค่ะ คลิปที่ 2 จะลงตอนบ่ายๆนะคะ ประมาณบ่าย 3:15 ค่ะ 15:15 น.ค่ะ คลิปที่ 3 จะลงตอนหัวค่ำนะคะ เกือบๆ 2 ทุ่มค่ะ 19:45 น.ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถนำไปแชร์ หรือว่าแบ่งปันให้เพื่อนๆ และก็คนที่คุณรักได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการทำคลิปดีๆได้ทุกวันด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยค่ะ ติดต่อพี่เล็กได้ 4 ช่องทางนะคะ พี่เล็กได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Instagram IG Twitter หรือเข้ามาคุยกันใน LINE ได้ค่ะ พี่เล็กจะเป็น LINE แอดนะคะ มีแอดด้วยค่ะ @sp888 นะคะ หรือสแกน QR code นะคะ พี่เล็กให้ไว้นะคะ มุมขวามือด้านล่างนะคะ สแกน QR code นะคะ แล้วเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามข้อมูลต่างๆได้ค่ะ หรือจะเข้ามาส่งสติกเกอร์แล้วก็เข้ามาคุยอะไรกันได้นะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาคุยแล้วมาตอบคำถามทันทีเลยค่ะ หรือจะฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะ จะถามข้อมูลต่างๆ อะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาตอบทันทีเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ @sp888 นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา QR code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยสำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ